คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยสาขาวิชาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ ภาควิชาเคมี จัดโครงการค่ายการยางม.อุบลครั้งที่ สิบ ระหว่างวันที่ สอง ถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ณ คณะวิทยาศาสตร์ ภายใต้หัวข้อ Smart Rubber and Polymer Upcycling Camp ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิจุมพจน์พันทิพย์ โดยมีดร.สมปองเวรุวนาธร ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา และวิชาชีพคณะวิทยาศาสตร์เป็นประธานเปิด และนางสาวเพ็ญพิชชา หมื่นพรหม นักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และหัวหน้าโครงการกล่าวรายงาน และวัตถุประสงค์การจัดโครงการในครั้งนี้ เพื่อเผยแพร่ความรู้และเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ทางด้านเทคโนโลยียาง และด้านวิทยาศาสตร์พอลิเมอร์ ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่สนใจ และถือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักเรียน ในการศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้นทั้งนี้โครงการดังกล่าวได้รับความสนใจจากนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนต่างๆที่ผ่านการคัดเลือก ห้าสิบแปด คน จากผู้ที่สนใจกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน ดร.สันสนีศรีจันทร์ประธานหลักสูตรเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ ภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ และอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการได้กล่าวว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมูลนิธิจุมพจน์พันทิพย์ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดโครงการมาอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยนักศึกษาหลักสูตรเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ เป็นผู้เขียนข้อเสนอโครงการเพื่อสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิจุมพจน์พันทิพย์เนื่องจากโครงการดังกล่าวส่งเสริมและสนับสนุนกระบวนการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม และการหาประสบการณ์จากการปฏิบัติจริง ตลอดจนการฝึกฝนการเป็นผู้นำในการถ่ายทอดองค์ความรู้ ประสบการณ์การเรียนและการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย ส่งต่อให้น้องๆนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมเสริมหลักสูตร และกิจกรรมนอกหลักสูตรที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตามกรอบมาตรฐาน คุณวุฒิระดับอุดมศึกษาแห่งชาติทุกด้าน สำหรับน้องๆทุกคนที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับความรู้ทางภาคทฤษฎีและปฏิบัติ โดยในวันที่หนึ่ง นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการจะได้รู้ถึงแหล่งที่มาของโพลิเมอร์ รู้ถึงกระบวนการผลิตยางล้อ และได้เข้าชมเครื่องมือทดสอบสมบัติของยางและพอลิเมอร์ วันที่สอง นักเรียนจะได้เข้าฐานกิจกรรมภาคปฏิบัติ เช่น การบดผสมยาง และสารเคมี การขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ จากน้ำยาง รวมถึงกระบวนการต่างๆที่ใช้ในการขึ้นรูปพลาสติก โดยในภาคบ่ายจะได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากวัสดุเหลือทิ้ง และในวันสุดท้ายของโครงการนักเรียนจะได้ฝึกการนำเสนอผลงาน การตอบคำถาม โดยมีอาจารย์จากสาขาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำ ซึ่งนักเรียนจะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ และสามารถต่อยอดองค์ความรู้สำหรับการเรียนในอนาคตได้
อบให้ความร้อนอุณหภูมิประมาณห้าที่เนี่ยจุ่มได้ไหมแบบนี้จุ่มไม่ได้แล้วก็ตัดกรองอากาศเอาเอาเอา แล้วก็ใส่ใน
ตำแหน่งของตัวเองนะ
จุ่มลงไปเลย